สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับวรพัฒน์สอนสะสีโรจน์โสพลค่ะ สอนอยู่ที่บ้านชมดอยค่ะอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก วันนี้มาเยี่ยมพี่จวบนะคะ ถึงบ้านเลยนะคะ ที่นี่เขาปลูกไม้กฤษณานะคะ ที่หอมมาก เป็นไม้ที่มีคุณค่าทางเศรษฐกิจนะคะ แล้วก็ปลูกเยอะด้วยนะคะพี่จวบ ก่อนอื่นนะคะ สอนอยากจะให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะคะ มาทักทายกับพี่จวบกันก่อนดีกว่า สวัสดีอีกครั้งนึงค่ะพี่
ค่ะสวัสดีค่ะ
แนะนำตัวอีกครั้งนึงค่ะ
ค่ะ ชื่อประจวบขยันงานค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ขอเรียกพี่จวบนะคะ ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะพี่
ค่ะ ห้าสิบสองค่ะ
ห้าสิบสอง แล้วนะคะ
ค่ะ
พี่จวบขาก่อนที่จะเริ่มทาน G Arvee กล่องนี้แล้วค่ะ พี่จวบมีปัญหาสุขภาพหรือว่าโรคประจำตัวอะไรบ้างคะ
โรคประจำตัวก็เบาหวานความดันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ปวดเข่าค่ะ
เยอะเลยนะคะ
ค่ะ
เบาหวานเนี่ยน้ำตาลประมาณเท่าไหร่คะพี่
ครั้งแรกก็สองร้อยยี่สิบค่ะที่เจอค่ะ
สองร้อยยี่สิบ โอ้ ถือว่าเยอะมากแล้วหลังจากทาน
ค่ะ
G Arvee เนี่ยน้ำตาลจาก สองร้อยยี่สิบ ลดลงเหลือเท่าไหร่คะพี่
เหลือร้อยสิบห้าค่ะ
ปกติเลยเหมือนคนไม่ได้เป็นเบาหวาน
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
แล้วความดันล่ะคะ ก่อนที่ทานสูงเท่าไหร่เอ่ย
ความดันก่อนทานก็ร้อยสามสิบค่ะ
ร้อยสามสิบ แล้วหลังจากทาน
ค่ะ
G Arvee ล่ะคะ
เหลือร้อยสิบแปดค่ะ
ก็คือปกติเหมือนกัน
ค่ะ ปกติเหมือนกัน
อาการปวดหัวเข่าล่ะคะพี่
ปวดหัวเข่าก็ดีขึ้นค่ะ
ตอนนี้ไม่ปวดแล้ว
มันตึงๆค่ะ แต่มันไม่ปวดเยอะเท่า
ค่ะ ค่ะ
ครั้งแรกค่ะ
ค่ะ แล้วอาการที่สายตาด้วยเห็นบอกว่ามีปัญหาเรื่องสายตาเมื่อก่อนมองไม่ค่อยชัดเหรอคะ
ใช่ ค่ะ
เป็นยังไงคะพี่
ตอนนี้ดีขึ้น ตอนนั้นมันผ้ามัวค่ะ มองไม่ชัดค่ะ
ค่ะ
อ่านหนังสือก็ไม่ไม่ค่อยชัด ต้องใส่แว่น
ค่ะ แล้วตอนนี้ล่ะคะ
นี่ก็ดูได้บ้างแล้วค่ะ
ชัดขึ้น
ค่ะ ชัดขึ้นค่ะ
นะคะชัดขึ้นกว่าเดิม
ค่ะ
ที่มันเห็นผลชัดเจนขนาดนี้พี่จวบทานมาแล้วกี่กล่องคะ
หกกล่องค่ะ
หกกล่องแล้วทานยังไงคะพี่
ค่ะ ทานช่วงเช้าน่ะสองเม็ดนะคะ
ค่ะ
ล้างอาหารนะคะ
ค่ะ
แล้วก่อนนอนอีกสองเม็ดค่ะ
ก็คือวันละสี่เม็ดเลย
ค่ะ
นะคะ แล้วทั้งหกกล่องเนี่ยทานวันละสี่เม็ดทั้งหมดไหมคะ
ไม่ค่ะ
แค่ช่วงกล่องถึงสองกล่องแรก
แค่สามกล่องแรกค่ะ
สามกล่องแรก
ค่ะ
ทานวันละสี่เม็ด
ค่ะ
แล้วสามกล่องหลังล่ะคะ
สองเม็ดก่อนนอน
วันละ วันละสองเม็ด
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ตอนนี้แปลว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงมาก
ค่ะ ดีขึ้นค่ะ
ประทับใจไหมคะพี่
ค่ะ ประทับใจค่ะ
ประทับใจนะคะสอนเอ็นฟังแล้วยังรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจกับพี่จวบเลยค่ะเพราะหน้าตาพี่สดใสมากนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ตื่นตั้งแต่ตีเท่าไหร่คะเนี่ยมาทำงาน
ก็ลุก ปกติก็ตีห้า ตีห้ากว่าก็ตื่นแล้วค่ะค่ะ
ตื่นแล้วนะคะ ที่นี่อากาศดีด้วยนะคะ
ค่ะดีค่ะ
บ้านสวนชมดอยนะคะพี่ค่ะ
ค่ะ
ช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ สอนอยากจะให้พี่จวบพูดถึง
ค่ะ
G Arvee นะคะ เผื่อผู้ชมผู้ฟังทางบ้านมีปัญหาเรื่องสุขภาพ ปวดเข่าก็ดี เบาหวานก็ดี ความดันก็ดี สายตามัวมัวก็ดีนะคะ ลองเล่า ลองเอ่อลองเขาเรียกว่าแบ่งปันไปถึงผู้ฟังทางบ้าน ที่เขาฟังเราอยู่ตอนนี้
ค่ะ ก็อยากให้ คนที่มีปัญหาเรื่องหัวเข่าเบาหวานนะคะ
อืม
ให้ลองทานดูค่ะ
ค่ะ
จะได้อาการดีขึ้นค่ะจะได้ไม่ทรมานตัวเองค่ะ
ค่ะ ได้เลยนะคะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังคะอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่พี่จวบหรือสอนบอกนะคะ จนกว่าท่านจะได้พิสูจน์ด้วยตัวของท่านเองนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณทุกครั้งในการรับฟังหรือรับชมอะไรก็แล้วแต่ แต่วันนี้นะคะ สอนแล้วก็พี่จวบมีความจริงใจนะคะ
ค่ะ
มาแบ่งปันประสบการณ์จากหัวใจของเราจริง ๆ เลยนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการรับฟังเราสัมภาษณ์กันในวันนี้นะคะ สอนแล้วก็พี่จวบต้องลาทุกท่านไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ